แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการ เดือนนี้จะโอนเข้าในวันไหนกันนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าบัญชี 3 กลุ่ม ก็คือเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรับเป็นขั้นบันไดนะคะ 600 ถึง 1,000 บาท เงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท เบี้ยผู้พิการ 800 และ 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุนะคะ ตามมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐ ซึ่งเงินเยียวยาจะโอนเข้าในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ อัปเดตตารางโอนเงินกลุ่มเปราะบางล่าสุดประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ปฏิทินของเดือนกรกฎาคมก็คือจะโอนเข้าในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ มาดูกลุ่มแรกนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุ รับแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ 60-69 ปี จะได้รับ 600 บาท อายุ 70-79 ปี จะได้รับ 700 บาท อายุ 80-89 ปี จะได้รับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาท ซึ่งสูงสุดในกลุ่มนี้นะคะ โดยรอบการจ่ายก็จะเป็น 10 กรกฎาคมนะคะ กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้พิการรับเงิน 800 และ 1,000 บาท ก็จะมี 2 กลุ่มย่อยนะคะ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาท ซึ่งก็คือสูงสุด 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาท ท้ายสุดกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตรรับ 600 บาทนะคะ เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย รายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีจะได้รับ 600 บาทนะคะ ในส่วนของใครที่จะมีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ จะต้องมีอายุไม่เกิน 6 ปี เด็กต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่เด็กต้องมีสัญชาติไทย เด็กไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนนะคะ เด็กอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี โดยทั้งหมดทั้ง 3 กลุ่มจะโอนพร้อมกันในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะคะ